อ่ะกราบสวัสดีนะครับผมนะฮะอยู่บ้านกัลยาศิลป์อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็อยู่กับหลวงปู่ศิลาเหมือนเดิมลูกพี่นะฮะยังไงวันนี้ก็มีโชคเหนือเมฆเข้ามานะลูกพี่สำหรับใครที่รออยู่นะฮะมาจากพี่จ๋าอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องทีนะครับผมเม้นไลค์ได้เลยนะลูกพี่นะฮะเม้นได้เม้นฟรีนะลูกพี่เม้นฟรี <laughs> โอเคไปเปิดด้วย เออ มีคนบีบแต่อ่ะเปิดด้วยโชคเหนือเมฆไป ลูกพี่ นานๆจะได้มาทีนะฮะ เอ่อองค์นี้เป็นเนื้อทองเหลืองนะลูกพี่ นะ นี่ เป็นเนื้อทองเหลือง นี่ จมูกสวยนะลูกพี่นะ มีรอยบ้างนะครับ ให้ดูโค้ดให้ดูโค้ด นะครับตอกชัดนะฮะลึกนะครับ โชคเหนือเมฆ ให้ดูขอบให้ดูขอบ นี่นะเกลียวขอบนี่ต้องสวยงามนะลูกพี่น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 ี่ สวยงาม ชึบ อันนี้ด้านหลังนะครับ เอ่อทองเหลืองเนี่ย จะต่างกับทองแดงตรงโค้ดเนาะทองเหลืองจะตอกด้านหน้านะเห็นไหมอันนี้ด้านหน้าคือหน้าหน้าหลวงปู่นะ เนี่ยโค้ดสองตัวนี้จะตอกด้านหน้านะครับ แต่ถ้าเป็นทองแดงโค้ดจะตอกด้านหลังนะครับ เลขโค้ดสามแปดหนึ่งแปดเออเลขสวยนะ แปดหน้าแปดหลัง นี่นะครับยี่กอหง นะครับ จมูกสวยด้วยยี่กอหง ปกติจมูกยี่กอหงจะ แบบแตะๆแบนๆหน่อยนะครับ องค์นี้ถือว่างามเลยลูกพี่ จะทองเหลืองด้วยนะฮะ เอ่อเดี๋ยวนะหนูได้มาจึ๊กจึ๊กจึ๊กเอา สี่พันสามร้อย ลูกพี่ นะครับเอา สี่พันสามร้อย นะ ชึบ ต่อไปเป็นดวงดีอีกหนึ่งองค์ที่ได้มาใหม่นะครับ องค์ที่แล้วไปแล้วองค์นี้มาใหม่อีกหนึ่งนะครับสำหรับเหรียญดวงดี ทองแดงชุบ ยี่สิบสี่ เค จมูกสวย นี่นะ ให้ดูห่วงนะครับ นี่ สวยงาม นะแล้วก็ นี่เส้นเสี้ยนในเหรียญนี่คืองามปิ๊ง นะครับโค้ดชัดนะเหรียญสวยเส้นเสี้ยน ชัดนะฮะจุดจ่ายตังมีครบนะครับ จะจ่ายตังค์ สำหรับใครที่ไม่รู้ก็ไปลองหาย้อนคลิปดูผมบอกไปหลายคลิปอยู่ดูพี่ <laughs> หกสี่ศูนย์สามนะครับ องค์นี้หกสี่ศูนย์สามนะครับ นะใครชอบทองแดงชุบ ยี่สิบสี่ เค ก็นี่เลยนะลูกพี่ ตอนนี้ผมเปิดเอาไว้อยู่ หกพันห้าร้อย นะสำหรับทองแดงชุบ ยี่สิบสี่ เค ขออภัยในเสียงถ้าแบบมีอะไรรบกวนนะลูกพี่นะ ตอนนี้มีข้างบ้านมาต่อเติมนะลูกพี่ช่วงนี้ ว่ากะจะมาอัดเอ่อคลิปข้างนอกแบบมีเสียงนกร้องนะ วันนี้ก็ มีเสียงเจีย พื้นไปก่อนลูกพี่ เดี๋ยวหนูจะพูดให้ดังขึ้นนะลูกพี่นะ ถ้าขออภัยถ้ามันดังเกิน อันนี้เป็นสมเด็จพรหมบันดาลนะลูกพี่ สมเด็จพรหมบันดาลนะครับ นี่อยู่แปดร้อยบาทนะครับ อันนี้องค์นี้เนี่ยมวลสารสวยงามนะฮะ นี่ มวลสารสวย มีไอ้ดำๆนี่เป็นเกศานะครับผม นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวหาก่อนนะว่ามีเกศาแบบ ใหญ่ๆ ยาวๆ เยอะๆไหมองค์นี้ นะ นี่นะครับ ด้านล่างมีรอยลานนะ แต่ว่าไม่แตกนะครับ ไม่ เขาเรียกว่าอะไร ไม่วิ่งถึง ถึงข้างบนนะพี่ ลานเฉพาะข้างล่างเฉยๆ นะครับ โอเค สวยงามนะลูกพี่นะ โค้ดก็ชัดอยู่นะลูกพี่ สามแปดหนึ่งศูนย์เก้า นะครับ นี่ โค้ดแดงชัดนะครับ มวลสารก็เยอะพอสมควร อันนี้ แปดร้อย บาทนะครับ ชึบชึบ อ่ะ ใส่ผิดกล้อง อึบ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  นะ แปดร้อย อ่ะ แล้วก็ไปที่กฐินหกหกนะครับ กฐินหกหก องค์นี้เป็นนวะนะครับผมนะ ออกที่วัดพระธาตุหมื่นหินนะครับ ด้านหลังเป็นพระธาตุหมื่นหินนะครับ นี่ จมูกมี เอ่อ มีรอยหน่อยนะครับ เนื้อนวะนะ องค์นี้จมูกมีรอยเอาไป สองพัน พี่ สามสองศูนย์สาม นะครับ องค์นี้ นี่ จมูกมีรอยหน่อยนะครับ อันนี้ อันนี้คือ เจดีย์วัดพระธาตุหมื่นหินนะครับ นี่ ปีหกหกนะฮะ นี่ สวยงาม ผิวออกไปทางแบบ ด้านๆหน่อย แล้วก็ เนี่ย สีประมาณนี้นะลูกพี่นะ สวยดีนะครับ เอา สองพันถ้วนแล้วกัน เพราะว่า จมูกไม่สวยนะครับ อ่ะไป ต่อไปเอายอดรวยๆยอดรวยๆเหลือหนึ่งนะครับ เปิดไว้อยู่ สามพันสองร้อย นะครับสำหรับผิวสวยปิ๊งขนาดนี้ นะ เอาลูกพี่เลขสองห้าเจ็ดเอา สามพันสองร้อย นะครับ สวยปิ๊งจมูกสวยด้วย สีก็สวย อ่า อ่า ต่อไปเป็น เขาเรียกว่าอะไร ยี่กอฮงอย่างเดียวนะครับ เป็นยี่กอฮงอย่างเดียวหน้าเดียวแบบ เหรียญเออเนี่ย ขุมทรัพย์เศรษฐีนะครับสำหรับยี่กอฮงหน้าเดียวนะครับ จมูกแตะหน่อยนะ อันนี้อยู่ห้าร้อยบาทนะครับผม องค์นี้ ทองแดงออกสวยนะ มีเขียวๆแดงๆนะลูกพี่ นี่ด้านหลังจะเป็นเอ่อยันแล้วก็เขียนว่านี่โชคดีมั่งคั่งมั่งมีรุ่งเรืองร่ำรวย เงินทองไหลมาเทมานะครับ แล้วก็เลขโค้ดหนึ่งสามสองศูนย์สี่แล้วก็ตรงนี้จะเขียนว่าปู่ศิลาเสกนะครับ ตอกกำกับเอาไว้นะฮะนี่ นี่เป็นยี่กอฮงด้านเดียวนะเผื่อใครงบน้อยก็อันนี้เลย ส่วนโชคเหนือเมฆนี่คือเป็นพระหลักก็จะแพงหน่อย นะครับ อ่ะต่อไปรวยล้านล้านนะครับเหรียญอุ้มบาทตอนนี้อยู่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย สำหรับทองแดงผิวรุ้งเลขเจ็ดแปดเจ็ด เจ็ดแปดเจ็ดอะไรเนี่ย สามนะครับเจ็ดแปดเจ็ดสามนะครับทองแดงผิวรุ้ง เอาไปพัน พันเจ็ดร้อยนะลูกพี่มีเลขเจ็ดอยู่ไปพันเจ็ดแล้วกัน นะครับ แล้วก็ เอ่อทองแดงซาตินนะครับทองแดงซาตินยิ่งมียิ่งรวยตอนนี้อยู่ แปดพันห้าร้อย นะครับ สองสองเก้าศูนย์นะครับ นะตรงนี้มีด่างตรงนี้หน่อยนะครับนี่ นะครับนอกนั้นก็สวยงามนะครับ ทองแดงซาตินด้วย นะ ให้ดูตาหลวงปู่โอ้โหคมกริบ นี่นะ อ่ะองค์นี้เอา แปดพันห้าร้อย นะครับสำหรับ ยิ่งมียิ่งรวยเลขสองสองเก้าศูนย์นะฮะทองแดงซาตินนะ ไป อ่ะวันนี้ก็คร่าวๆก็เอาเท่านี้ก่อนนะแปดองค์นะฮะให้ดูเยอะเดี๋ยวงงนะฮะเอาแปดองค์นี้คือแบบโชะๆเลย ใครชอบแบบไหนองค์ไหนยังไงทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับผมราคาก็พูดคุยสอบถามได้นะฮะถ้ารับ สามสี่ องค์เนี้ยลดได้อยู่แล้วนะลูกพี่นะ เน้นไวแล้วพี่นะโอเคไปละ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ใครหารุ่นไหนยังไงทักมาได้เลยนะฮะ เผื่อผมไม่มีก็เดี๋ยวหาให้ ถ้าผมมีก็จัดไปนะพี่โอเคไปละเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ดูคลิปเสร็จแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ